เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาทำนี่นะครับมัน นี่เป็นมันป่านะครับ ที่ผมขุดได้นะครับ ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ มันป่า ไปหามาจากบนเขานะครับ เดี๋ยวเรา เอามาทำเป็นเผากินกันนะครับ นี่ เดี๋ยวผมต้องไปหาฟืนมาก่อไฟก่อนนะครับ ไป ผมต้องไปหาฟืนมาก่อไฟก่อนนะครับ เอานะครับ ผมก็หาฟืนกับเชื้อไฟมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลงมือก่อไฟเลยนะครับ วันนี้ตากล้อง ไม่ได้มานะครับ ก็ถ่ายคนเดียวอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะก่อไฟกันเลย พื้นท่อนใหญ่ครับ เดี๋ยวต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับ วันนี้ผมมาถ่ายที่ตรงนาของผมนะครับ ผมขอก่อไฟก่อนนะครับ หักชิ้นไม้เล็กใส่ไว้ก่อนครับ ค่อยใส่ฟืนอันใหญ่ แล้วไฟของผมก็ติดแล้วนะครับ ก็ต้องใส่ฟืนต่อ มาใส่ฟืนชิ้นเล็กชิ้นน้อยไปก่อนนะครับ เอาละไฟของผมก็ติดได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะย่างเห็ดผมเจอเห็ดฟางครับ เห็ดโคนหรือเห็ดฟางก็ไม่รู้ครับ น่าจะเป็นเห็ดฟางนะครับ นี่ ก็จะย่างไปก่อน เอาละครับผมก็นั่งรอจนกว่ามันผมจะสุกนะครับ อ่านะครับระหว่างรอมันสุกนะครับ ผมก็จะพา คุณผู้ชมไปดูพืชผักที่ผมปลูกไว้นะครับ ตามแถวสระผมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย เนี่ยมันผมเดี๋ยวรอทิ้งไว้สักพักหนึ่ง นี่ก็ลูกมะม่วงนะครับ ออกแล้วแต่ยังไม่ ต้นแค่นี้ แค่นี้เองนะครับก็ออกแล้ว ก็เป็นข้าวโพดครับ นี่ข้าวโพดออกแล้วนะครับ แต่ยังไม่แก่ นี่ก็เป็นบวบนะครับ บวบ บวบนี่ก็ไปกินได้นะครับ อร่อยอยู่ ชะอม นี่ก็มะเขือ มะขาม มะขามปลูกไว้ร่มนะครับ ไม่ได้ปลูกไว้ทำอะไรก็เวลามีมะขามเปียกมันก็จะหล่นลงมาทำมะขามเปียกได้นะ อ๋อนี่นะครับ ผมปลูกมะเขือเทศ ก็มะยมอยู่ในพุ่มนั้นน่ะ แล้วก็ตรงนู้นก็เป็น พวกมะม่วง มะม่วงอย่างเดียวเลย ทางนู้นน่ะ นี่ก็เป็น ฟัก นี่มะม่วงแล้วก็ พุทราครับพุทรา พุทราใหญ่ครับ นี่นี่อุ้ยอุ้ย ออกลูกแล้ว นี่ แต่มันยังไม่แก่ครับพุทรานี่ก็นาผมครับ นาพ่อผมทำอยู่ นี่อะไรเนี่ยต้นส้มครับอันนี้น่าจะเป็นต้นส้ม นี่น่าจะ เป็นต้นมะยงชิด อันนี้ทับทิมออกดอกแล้วด้วย ทับทิมต้นนี้กินดีนะครับสวย พันธุ์เนี้ย อันนี้ก็ส้มส้มน่าจะเป็นส้มด้วยกันนั่นแหละ ส้มกับต้มตรงนู้นอ่ะ ส้มใบเหมือนกันเลย ใช่ อันนี้นาของชาวบ้านเขา เดี๋ยวผมดูกันมีปลาไหมครับ ไม่มีหอยไม่มีปลาเลย นี่ก็มะยมชิดครับ ตรงนี้ก็เป็นกล้วยนะไกลๆตรงนู้นอ่ะ เดี๋ยวซูมให้ดู ต้นกล้วยอยู่ตรงนั้นนะครับ นะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันต่อตรงนี้ผักบุ้งเยอะนะครับ เนี่ย พ่อผมตัดเพิ่งตัดไปนะ เมื่อวานนี้เลย ไปดูมันก่อนนะครับ โอ้มันของผมยังไม่สุกเลย ตรงนี้ก็ปลายี่สกผมเลี้ยงปลายี่สกแล้วก็ปลาตะเพียนปลาช่อนนะครับ หลากหลายนะครับก็เป็นเศรษฐกิจพอเพียง นี่ โอ้ยร้อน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  ร้อน มันยังไม่สุกก็มีสองหัวเพิ่งไปขุดมาไม่ได้ถ่ายนะครับ เดี๋ยวดูตอนสุกเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า จะกินอร่อยหรือไม่นะครับไป เอานะครับสำหรับ มันของผมนะก็สุกไปที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ นี่มันของผม เราจะกินเลยนะครับจะกินชิ้นเล็กก่อน มันก็แห้งเป็นถ่านเลยนะครับ มันพวกนี้จะมีแป้งเยอะมากนะครับเป็นมันป่า เถาวัลย์สี่เหลี่ยมนะจะมีมันทุกต้นเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่มีมันกินในสภาพป่านะครับ เพราะว่าป่ามันพวกนี้จะขึ้น เยอะเลยนะครับทุกป่าเลย ผมจะกินแล้วนะครับ ในช่วงเดือนธันวาจะมีแป้งเยอะมากนะครับแต่ตอนนี้มันก็ หัวใหญ่แล้วแต่ยังไม่มีแป้งเท่าไหร่นะครับ อันนี้ยังไม่สุก มันนิ่มเกินไปต้องกินอันใหญ่นะครับอันนี้ผมจะทิ้ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันใหญ่ร้อน อืม ใหญ่นะครับ แข็งเลยนะครับอันใหญ่อะ กินได้ ร้อนมาก เนื้อขาวจั๊วเลย ต้องหาเศษไม้มาปอกแล้วครับ นี่ จะปอกมัน ต้องปอกเปลือกก่อนนะครับ แล้วก็กินแต่เนื้อข้างในครับ ต้องทำให้สุกก่อนนะครับ มันพวกนี้ต้องทำให้สุกก่อน อืม อร่อยมากครับ นี่ครับ เดี๋ยวตัดภาพไปดูตอนที่ผมกินมันเสร็จนะครับ ผมถ่ายคนเดียวนะครับ ก็ต้องลำบากหน่อย สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็กินมันเสร็จแล้วนะครับ อร่อยมากก็หมดหัวเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผม ก็มาทำอาหารทำเผามันให้ทุกคนดูนะครับ ผมไปขุดมานะครับ ก็มีทุกป่าเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะอดตายนะครับ เถาวัลย์ที่เป็นเหลี่ยมๆนะครับ ก็จะกินก็จะมีมันแน่นอน รับรองว่ามีมันทุกสภาพป่า จะเยอะ ป่าแบบป่าดิบชื้นจะเยอะมากนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ